สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิรินทิพย์ วรรณศิลป์ รหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก ค่ะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ค่ะ จิตรกรรมหมายถึงผลงานศิลปะที่แสดงออกด้วยการขีดเขียน การวาด และระบายสีค่ะ ทำให้เกิดภาพเป็นงานศิลปะที่มีสองมิติ เป็นรูปแบบไม่มีความลึกหรือนูนหนา แต่สามารถเขียนลวงตาให้เห็นว่ามีความลึกหรือนูนได้ ความงามของจิตรกรรมนะคะ เกิดจากการใช้สีในลักษณะต่างๆกัน งานจิตรกรรมแบ่งออกได้สองประเภท คือการวาดเส้นและการระบายสีค่ะ ตัวอย่างงานจิตรกรรมนะคะ ฝาผนังที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ จิตรกรรมฝาผนังพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ได้อธิบายเนื้อหาของภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ โดยเฉพาะผนังที่เขียนเรื่องพุทธประวัติ มีทั้งหมด สามสิบสอง ผนัง ยกตัวอย่างผนังที่หนึ่งนะคะ พระราชพิธีอภิเษกสมรสพระเจ้าสุทโธทนะ ผนังที่ สามสิบสอง ถวายพระเพลิงพระมหากัสสปะ กราบพระยุคลบาทค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นงานประติมากรรมนะคะ งานประติมากรรมเป็นสาขาหนึ่งของวิจิตรศิลป์ ซึ่งมีรูปแบบสามมิติ เป็นผลงานศิลปะที่แสดงออกด้วยการสร้างรูปทรงสามมิติ มีปริมาตร มีน้ำหนัก และกินเนื้อที่ในอากาศ โดยใช้วัสดุชนิดต่างๆ วัสดุที่ใช้สร้างสรรค์งานประติมากรรม จะเป็นตัวกำหนดวิธีการสร้างผลงาน ความงามของงาน ประติมากรรมเกิดจากการสร้างแสงและเงาที่เกิดขึ้นในผลงานการสร้างงานประติมากรรมทำได้ สี่ วิธีค่ะ การปั้น การแกะสลัก การหล่อ และการทำให้ขึ้นรูปค่ะ ยกตัวอย่างงานประติมากรรมนะคะ The Dyed Kiss เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปนค่ะ ตั้งอยู่บนหลุมฝังศพของชายหนุ่มผู้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ประติมากรรมนี้ยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้สร้างภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง The Seven Seal ค่ะ ต่อไปเป็นงานด้านดนตรีนะคะ ดนตรีเป็นศิลปะที่อาศัยเสียงเพื่อเป็นสื่อในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ไปสู่ผู้ฟัง เป็นศิลปะที่ง่ายต่อการสัมผัส ก่อให้เกิดความสุข ความปลื้มปิติ พึงพอใจให้แก่มนุษย์ นอกจากนี้นะคะ ได้มีนักปราชญ์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ดนตรีเป็นภาษาสากลของมนุษยชาติ เกิดขึ้นจากธรรมชาติและมนุษย์ได้นำมาดัดแปลงแก้ไขให้ประณีต งดงามไพเราะ เมื่อฟังดนตรีแล้วทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราได้ทราบว่า มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด ภาษาใดก็สามารถรับรู้อรรถรสของดนตรีได้ โดยใช้เสียงเป็นสื่อได้เหมือนกันค่ะ ในด้านของดนตรี ดิฉันขอยกตัวอย่างเพลง Time to Rise ของศิลปินฮิปฮอปกัมพูชา และครูเพลงอาวุโส วัย หกสิบเจ็ด ปี มีหลายฉากที่นำเสนอการเคารพศิลปินพื้นเมืองของประเทศ ส่วนในตัวเนื้อเพลงนั้นมีการสื่อถึง Time to Rise ถึงเวลาแล้วที่วัฒนธรรมเขมรจะยกระดับไปอีกขั้นในยุคของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะมาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเขมรหรือกัมพูชาค่ะ part ดนตรีนะคะก็มีการใช้เครื่องดนตรีพื้นเมืองหลายชนิดมาเรียบเรียงเข้ากับบีทฮิปฮอปออกมาอย่างว่าร่วมสมัย จนทำให้เพลงนี้ถูกพูดถึงในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ฉันขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ